สนับสนุนโดยกู๊ดพลัส
ไม่เหลือสองอันก็ได้คือได้สองได้สามได้สี่ก็คะแนนเต็ม
ห้ามเกินเส้นนี้ป่ะ
ห้ามเกินห้ามเกินเรียบถอยหน่อย
เฮ้ยมันไม่อันนี้มันมันไม่ขึ้นอ่ะ
นั่นแหละเอายังพร้อม
เอาเลยอ่ะ
พร้อมอ่ะ เอามือเอามือมืออยู่หลังเส้น ไม่ต้องให้ดับในลมเดียวแล้วอยู่หลัง
เป่าเลย
เอายังเอายัง เอางี้ให้ซ้อมก่อนครั้งหนึ่งก็ได้
เอาเลย
เอาเลยนะโอเคโอเค เอาเลยเลยกรรมการนะกรรมการนะ
หนึ่ง สองสาม
ไอ้เหี้ย
ได้ได้สามคะแนน ดับสองอันไงได้สามคะแนน สามคะแนนเอง
ต้องนอนเนี่ย
ได้เอาที่ถนัดเอาที่ถนัด
ต้องนอน
เอายังพร้อมยัง อ่ะ
โอ้จะถึงไหมเนี่ย
สอง สาม
ถ้าสี่ก็ได้สาม
เออ
อ่ะ
หนึ่ง สอง
เยอะเกินไม่ได้
สาม
แค่สามอัน
พร้อมไหมเราอ่ะ ดูท่าทางเราจะลงเยอะนะ ฮะ เราลงเยอะนะดูท่าทางแล้วเนี่ย
โอเค
เอาเอาออกทางนะอย่าออกข้างหลังนะ
หนึ่ง สองสาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องปากูด้วยนะคะ